ถ้าอยากให้ความเศร้าเป็นเหมือนสายลมที่มาเยี่ยมเยือนและพัดผ่านไปไวๆ และขอให้ความสุขเป็นเหมือนลมหายใจที่อยู่กับเราตลอดเวลา ต้องทำยังไงคะ?
มีคำพูดที่บอกกับเราว่าให้ความเศร้าเป็นเหมือนสายลม แล้วก็ให้ความสุขเป็นเหมือนลมหายใจ แต่เชื่อเหลือเกินเลยว่ามีหลายคนที่ความเศร้าเวียนวนไม่ยอมจากไป ในขณะที่ความสุขมาแวบหนึ่งแล้วก็แบบจากจร อะไรคือเหตุผลของสิ่งนี้แน่นอนว่าเราอยากให้ความสุขอยู่นานๆ แล้วความเศร้าถ้ามันจะต้องมาก็ขอให้มันไปไวๆเนาะ แต่ทำยังไงอ่ะที่จะให้ความเศร้าเพียงแต่มาเยี่ยมเยือนแล้วก็จากไปไวๆ แล้วก็อยากให้ความสุขเป็นเหมือนลมหายใจที่วนเวียนไปมาอยู่กับชีวิตของฉันได้นานเท่าที่จะเป็นไปได้ ความลับของสิ่งนี้อยู่ที่ความคิดของจิตใจ มันเป็นศิลปะอย่างยิ่งเลยเนาะที่เราจะใช้จิตใจของเราสร้างความคิดประเภทใดขึ้นมา ในวันเวลาของความเศร้า มันมักเริ่มต้นจากข้างนอกก่อนเสมอเลย สถานการณ์ที่ผันผวน แปรปรวน ปั่นป่วนเนาะ ไปจนถึงวิกฤตการณ์ และเมื่อบางสิ่งที่อยู่ข้างนอกเข้ามาสู่จิตใจ ผู้คนก็เริ่มคิดเกี่ยวกับมัน แล้วมากมายที่ความปั่นป่วนหรือความเป็นลบข้างนอก เริ่มเข้ามาสร้างพื้นที่หรือยึดครองจิตใจของเราแล้วเราก็เริ่มสร้างความคิดในทางที่เป็นลบ จะบอกว่าเรียกว่าปรุงแต่งก็ได้เนาะ แต่แต่งปรุงแล้วมันไม่อร่อย <laughs> มันกลายเป็นความหมองหม่น เป็นความกังวล เป็นความทุกข์ใจ ในความเป็นจริงเรามีความสามารถพิเศษ และทุกคนก็มีเนาะ ความสามารถที่จะสร้างความคิด ถ้าเราสามารถสร้างความคิดในเชิงบวก ถ้าเราสามารถเสกสรรปั้นแต่งวิธีการที่เราจะมองดูโลกใบนี้ ในวิธีที่เป็นบวกได้จริงๆมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายเลยที่ความสุขจะยั่งยืนหรือวนเวียนราวกับเป็นเหมือนลมหายใจของเรา ความคิดจึงกลายเป็นตัวแปรสำคัญ ดังนั้นถ้าวันนี้เราเริ่มฝึกฝนที่จะมีความคิดในเชิงบวก หรือจะเรียกว่าคิดดีก็ได้เนาะ คิดให้มันดีๆ แล้วชีวิตก็จะง่ายดายกับความสุข และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพลั้งพลาดไป ไปเผลอคิดลบคิดร้าย แน่นอนความทุกข์ก็จะอยู่กับเรา ดังนั้นถ้าเราคิดผิดบางทีชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดมันเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี เราก็แค่ต้องรีติ้ง สร้างความคิดใหม่ แก้ไขไม่ใช่ข้างนอก แต่เปลี่ยนแปลงวิธีคิดจากข้างในตัวฉันเอง แล้วเมื่อเราฝึกฝนครั้งแล้วครั้งเล่าที่จะสร้างความคิด สร้างความคิดเนาะไม่ใช่แค่คิด หลายครั้งที่เราแค่คิดนั่นหมายถึงว่ามันมีสิ่งเร้าหรือตัวกระตุ้นภายนอกเข้ามา แล้วเราก็เพียงแต่คิดในลักษณะนี้ก็เหมือนกับการตอบโต้หรือ react กันเนาะ เราไม่ได้เลือก เราไม่ได้ใคร่ครวญ หรือเราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ แต่เราตอบสนองกลับไปด้วยความคิดในรูปแบบที่คุ้นเคย autopilot <laughs> เราไม่ control เราให้มันกลายเป็นกลไกอัตโนมัติดังนั้นเราก็กลายเป็นเหยื่อของสิ่งเร้าหรือตัวกระตุ้นที่เข้ามาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นความแตกต่างระหว่างฉันคิดกับฉันสร้างความคิดเราจะเริ่มมีพื้นที่ภายในมีสเปซมีเวลาเนาะที่เราจะใคร่ครวญแล้วก็เลือกสร้างความคิดในวิธีที่ถูกต้องดังนั้นก่อนอื่นใดฝึกฝนที่จะมีช่วงเวลาเล็กๆไม่ต้องยาวมากนักที่เราจะใช้เวลาสั้นๆที่จะอยู่ในความสงบแล้วเริ่มสร้างความคิดในแบบที่เราต้องการเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสงบใจได้มากขึ้นเราก็จะมีพื้นที่มากกว่าเดิมในการใคร่ครวญหรือเลือกความคิดประเภทใดที่เราต้องการจะสร้างแล้วมากเท่าที่เราเป็นนายของจิตใจเราก็จะกลายเป็นผู้ที่เลือกสรรความคิดได้ดังใจปรารถนาแล้วตอนนั้นแหละที่เราจะกำหนดให้ช่วงเวลาของความเศร้าแสนสั้นและยืดเวลาของความสุขให้ยาวนานได้มากขึ้นเท่าที่เราปรารถนาและนี่คือความลับเล็กๆของการมีความสุขที่เวียนวนดังกับลมหายใจแล้วก็เป็นวิธีการที่จะทำให้ความทุกข์เพียงแต่มาแล้วจากไปในเวลาอันรวดเร็วสร้างความคิดแทนที่จะเป็นแค่ฉันคิด